เอาเลยครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเกี่ยวกับตัวละครอย่างแชมเปี้ยนใหม่นะครับผมก็คอนเทนต์เนี้ยหายไปนานมากๆเนาะไม่ได้ทำเลยนะครับผมจนกระทั่งตอนนี้มีแชมเปี้ยนตัวใหม่เข้ามาแล้ว ผมก็จะทำการมาแนะนำนะครับผมตัวละครอย่าง Hecarim นั่นเองนะครับผม ก็ Hecarim เนี่ยเป็นตัวละครประเภท fighter tank นะครับผมเป็นตัวละครต้องเรียกว่าเป็นตัว fighter จะดีกว่า อย่าเรียกว่าเป็นแทงนะจากเท่าที่ผมเล่นมา คือตัวละครของ Hecarim เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าออกไปทางออกของเป็น full tank เลยก็จะ มันก็จะหนาไปเลย แต่ว่าก็คือจะไม่มี damage ก็คือจะทำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดออกของ damage มา มันถามว่ามันดีไหมมันดีกว่าของสายแทงนะ แต่ว่าก็คือถ้าเกิดเราไม่รีบทำเกมตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วปล่อยจน late game ตัว Hecarim ก็จะค่อนข้างไร้ประโยชน์นะในช่วงของท้ายเกมนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็อาจจะยังมีน้องๆ หรือพี่ๆ หลายๆ คนที่ ยังไม่รู้จักกับเจ้าแชมเปี้ยน Hecarim ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไม่เคยได้เล่นของในเวอร์ชันของ PC มา ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการ มาแนะนำเบื้องต้นให้นะผมว่าตัวละครของ Hecarim นั้น skill เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็การ combo พื้นฐานของตัวละครจังหวะการเข้าจังหวะการเปิด teamfight อะไรแบบนี้นะครับผมจะมาแนะนำแบบคร่าวๆนะครับผมแล้วก็จะแนะนำเกี่ยวกับว่าตัวของ Hecarim นั้นอ่ะแพ้ทางตัวอะไรด้วยเนาะเพราะว่ามีคนขอมาว่า Hecarim อ่ะแพ้ทางตัวไหนเหมือนคนน้องน้องคนนั้นก็ต้องการแบบว่าต้องการตัวที่สามารถแก้ทาง Hecarim ได้ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้คร่าวๆนะว่ามีตัวไหนที่สามารถแก้ทาง Hecarim ได้นะครับผมโอเค ตอนนี้เราเริ่มพูดเยอะแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวจะไปที่หน้าโหมดฝึกซ้อมกัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปในหน้าโหมดฝึกซ้อมนะครับผมรบกวนเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปของผมไปด้วยนะครับผมถ้าชื่นชอบกันก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปที่หน้าโหมดฝึกซ้อมกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าโหมดฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวจะมาแนะนำ skill ของ Hecarim ให้กับเพื่อนๆกันนะครับผมก็มาเริ่มที่ skill ติดตัวของ Hecarim กันก่อนเลย skill ติดตัวของ Hecarim นะครับผมจะทำการเพิ่มพลังโจมตีตามความเร็วเคลื่อนที่ของ Hecarim นะครับผมยิ่ง Hecarim มีความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่มากเท่าไหร่นะครับผมตัวของ Hecarim นั้นก็จะยิ่งมีพลังโจมตีมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูง่ายๆนะไม่รู้ว่าเวลาเกิดเปิดหน้าข้อมูลอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราเห็นหรือเปล่าให้เพื่อนๆสังเกตตรงที่ว่าที่มันเขียนว่า Hecarim ได้รับพลังโจมตี0เท่ากับ 24% ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการกด skill 3นะก็คือ skill 3ของ Hecarim มันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้นะครับผมก็เดี๋ยวผมมาดูกันว่าพอเรากดนะพลังโจมตีมันจะเพิ่มให้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมพลังโจมตีของ Hecarim มันจะเพิ่มเรื่อยๆก็จะประมาณนี้นะคือถ้าเกิด Hecarim ที่มีความเร็วโจมตีให้ความไม่ใช่ความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่มากขึ้นเท่าไหร่ตัวของ Hecarim ก็จะยิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมนี่ก็จะเป็น skill ติดตัวของ Hecarim ต่อมานะครับผม skill ที่ 1 ของ Hecarim นะครับผม Hecarim จะทำการฟันนะครับผมเป็นรูปกรวยแบบนี้ ซึ่ง skill นี้มันแตกต่างจากในเวอร์ชันของ PC ในเวอร์ชันของ PC ก็คือ Hecarim อ่ะเวลากดปุ๊บมันจะฟันอย่างนี้เลยแบบนี้เลยนี่แบบเนี้ย แบบนี้เลยแต่ว่าพอมาในเวอร์ชันของ WildRift นะครับผม skill นี้สามารถกดชาร์จได้พอกดชาร์จปุ๊บมันก็จะยิ่ง ระยะมันจะยิ่งกว้างขึ้นแล้วก็ damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวดูนะ นี่อันนี้คือชาร์จสุดเป็นแบบว่าความเสียหายคีเลย นี่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราชาร์จไม่สุด damage ก็จะไม่ติดคีแบบนี้ แต่ว่า damage มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตามขั้นตอนที่เราชาร์จ ประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเราชาร์จนานแค่ไหนนะครับผมและในระหว่างที่เรากด ชาร์จอันนี้นะครับผมแล้วเราโดนศัตรูใช่ไหม skill โดนศัตรู ตัวของ Hecarim จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ skill 1ของ Hecarim ต่อมานะครับผม skill ที่ 2 ของ Hecarim นะครับผมเมื่อ Hecarim กดใช้นะครับผมจะทำการสร้างเป็นเหมือนแบบว่าคลื่นพลังงานรอบๆตัวเองแบบนี้ นี่ ศัตรูที่เข้ามาอยู่ในระยะนะครับผมก็จะโดนความเสียหายแบบเป็นความเสียหายเวทนะครับผมแบบต่อวิเลยนะเป็นแบบว่าความเสียหายแบบนี้ นี่อย่างเงี้ย มันจะสร้างความเสียหายเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่แต่ว่า skill เนี้ยเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับตัวละครของ Hecarim เลยนะครับผมก็คือ skill เนี้ยพอกดใช้อ่ะมันจะเพิ่มเกราะกับต้านทานเวทแล้วก็จะสร้างความเสียหายรอบๆตัวศัตรูนะครับผมที่เข้าใกล้และในระหว่างที่ตัวของ Hecarim นะครับผมใช้ skill นี้อยู่แล้ว Hecarim โดนโจมตีหรือ Hecarim ไปโจมตีเขาเนี่ย มันจะทำการฟื้นฟูเลือดด้วยนะ นี่ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือผมให้ buff แดงตีผมเนาะ ต่อมานะครับผม skill ที่ 3 ของ Hecarim นะครับผมเมื่อ Hecarim กดใช้งานนะ Hecarim จะทำการชาร์จนะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ของตัวเองแบบนี้ นี่ เป็นระยะเวลา 4 วินาทีนะครับ พอผ่านไปครบ 4 วิปุ๊บมันก็จะลดความเร็วเคลื่อนที่ลงแต่มันไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับผมในระหว่างตอนที่ชาร์จอะตั้งแต่เราเริ่มกดใช้จนถึง 4 วิ Hecarim จะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแบบนี้ให้สังเกตดูนะนี่ เร็วขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้นครับเร็วขึ้นไม่พอนะครับผม มันจะทำให้ Hecarim นะครับผมในระหว่างตอนที่มีเอฟเฟกต์ของ skill 3อยู่อ่ะจะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปของ Hecarim นะครับผมเป็นการวิ่งเข้าไปกระโดดถีบศัตรูนะครับแล้วทำให้ศัตรูกระเด็นออกนะครับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดูนะแล้วทำการโจมตี dummy แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับผมเป็น skill ที่ใช้เปิด teamfight แล้วก็เป็น skill วิ่ง gank ได้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆสำหรับ skill 3ของ Hecarim นะครับผม ต่อมานะครับผม ultimate ของ Hecarim นะครับผม ultimate ของ Hecarim นะครับผมก็ทำการพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ จะทำการเรียกวิญญาณทหารม้าออกมาแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ ศัตรูที่อยู่ในระยะก็จะติดสถานะหวาดกลัวแล้วก็สร้างความเสียหายเวทนะครับผมแบบนี้ ก็จะประมาณนี้เลย skill เนี้ยเป็น skill เปิด teamfight พัง teamfight แล้วก็ใช้แย่ง object ได้ดีมากๆแล้วก็จะบอก trick ไปเลยแล้วกันก็คือ skill 3 skill ultimate ของ Hecarim นะสามารถใช้พุ่งลงกำแพงแบบนี้ได้ นี่แบบนี้เลย เป็น skill ที่ไว้ใช้เปิด fight หรือแย่ง object ได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับ skill ultimate ของ Hecarim ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ skill ของ Hecarim นะครับผมมาดูถึง trick เล็กๆน้อยๆของ Hecarim กันบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือด้วยความที่ว่า skill หนึ่งของ Hecarim นั้นมันแตกต่างจากเวอร์ชันของ PC ใช่ไหมเวอร์ชันของ PC ก็คืออย่างที่พูดไปมันจะแบบพอกดปุ๊บมันจะฟันเลยอย่างนี้แต่คือพอมา Wild Rift มันง้างได้แบบนี้ ในระหว่างตอนที่ง้างนะครับผมเผื่อเพื่อนๆบางคนไม่รู้นะก็คือในระหว่างตอนที่ง้างอ่ะตัวของ Hecarim นั้นสามารถกดโจมตีปกติได้นะครับผมนี่เห็นไหม Hecarim ใช้ตีนถีบนะ นี่แบบนี้เลย จะประมาณนี้แล้วในระหว่างตอนที่ Hecarim นั้นกด ultimate นะครับผมก็สามารถกดชาร์จ skill นี้ทิ้งไว้ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่แบบนี้เลย นี่ เห็นไหม ก็จะเป็นการแบบว่าใช้รีด damage ได้นะอย่างสมมุติว่าเรากดกำลังจะให้ใกล้ถึงตัวศัตรูแล้วใช่ไหมเรากดชาร์จเอาไว้ติดตีปกติแบบนี้เลยนี่ ก็จะประมาณนี้นะก็จะทำให้ Hecarim นั้นมี damage ในการ burst นะครับผมได้ค่อนข้างที่รุนแรงมากๆก็จะประมาณนี้สำหรับ trick ของ skill 1 Hecarim นะส่วน skill 2ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไว้ใช้ในจังหวะตอนที่แบบว่าเข้าไปนัวเยอะๆนะอยู่แบบว่ายืนหลายๆตัวหรือมี minion อยู่ด้วยเงี้ยก็ทำให้ Hecarim นั้นดูดเลือดได้ค่อนข้างแรงมากๆต่อมานะครับผม skill ที่3เนี่ยมันเป็นเหมือนดาบสองคมแต่ว่าเป็นเหมือนกับว่า skill หลักของ Hecarim นะครับผมเพราะว่ามันเป็น skill ที่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่และทำให้ Hecarim นั้นวิ่งเข้าไปหาตัวแนวหลังหรือตัวสำคัญที่ Hecarim ต้องการจะฆ่าได้หรือตัวที่ต้องการจะ gank ได้แต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่ว่า skill เนี้ยพอเวลาเราทำการกดถีบใช่ไหม เนี่ยศัตรูมันก็จะกระเด้งไปตามที่เรา ทิศทางที่เราพุ่งไปถีบใช่ปะสมมุติถ้าเกิดศัตรูยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปสร้าง dummy ให้ละกันง่ายๆเนาะก็สำหรับ trick skill 3ของ Hecarim ที่ผมบอกว่ามันเป็นดาบสองคมอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะ gank ตัวละครของเลนกลางที่ยืนอยู่ตรงนี้แต่เราเลือกที่จะวิ่งมาแบบนี้ ถ้าเราวิ่งถีบเขาตรงๆแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นการช่วยให้เขารอดนะครับผมเพราะว่าเห็นไหมว่าเราถีบเขาเข้าใกล้ป้อมของเขานะถ้าเกิดสมมติเขาอยู่ตรงระยะประมาณนี้แล้วเราวิ่งเข้ามาถีบเขาเลยอย่างเงี้ยเราโดนป้อมยิงนะครับผมนี่แบบนี้แล้วก็จะโดนเขาสวนได้เนาะถ้าเป็นพวกแบบ เซตหรือพวกตัวละครที่มี CC อย่างพวกอารี่อะไรโดน charm เข้าป้อมโดนสวนตายได้นะทีนี้นะครับผมจะมาสอน trick เล็กๆสำหรับการใช้ skill 3ของ Hecarim นะครับผมเราไม่ควรวิ่งไปถีบเขาตรงๆนะครับผมเราต้องหามุมเล่นแล้วก็วิ่งอ้อมแบบนี้ วิ่งอ้อมแบบนี้นะครับผมถีบเขาให้กระเด็นออกมาแบบนี้ นี่ก็จะเป็น trick เล็กๆสำหรับตัวของ Hecarim นะครับผมก็เผื่อเพื่อนๆบางคนไม่รู้เนาะแบบว่าวิ่งมาตรงๆถีบปุ๊บเขาเข้าป้อมโดนสวนเองเลยอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้นะหาจังหวะนะครับผมกดชาร์จมาดีๆครับผมวิ่ง อ้อมนิดนึงครับแบบนี้ถีบเลยประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าคนส่วนใหญ่นะเล่น Hecarim กันไม่ค่อยใช้แฟตเนาะแต่ว่าถามว่าแฟตอ่ะมันเอามาได้ไหมแฟตเอามาได้นะก็เอาถามว่าเอามาคุ้มกว่า Ghost ไหมก็ส่วนตัวก็คือ Ghost จะคุ้มกว่านะครับผมเพราะเวลาเรากด Ghost อะ Hecarim มันได้ความเร็วเคลื่อนที่พอได้ความเร็วเคลื่อนที่มันก็ได้พลังโจมตีไปด้วยแต่แฟตเนี่ยเอาไว้ใช้ทำจังหวะแบบว่า ในกรณีไซโค skill 3แบบนี้แหละอย่างสมมติถ้าเกิดศัตรูเขาวิ่งถอยเราแบบไม่ให้เราอ้อมหลังเนี่ยเราก็ยังแบบกดแฟต แบบนี้ได้ นี่แบบนี้เนาะก็เอาไว้ใช้เป็นจังหวะเล็กๆแบบนี้ได้แต่ก็ ส่วนตัวก็คือเอา Ghost มาจะดีกว่านะครับผมสำหรับตัวของ Hecarim เนาะ ส่วน ultimate เนี่ย เอาไว้ใช้ในกรณีที่แบบว่าศัตรูนะครับผมอยู่แบบว่าท่ามกลางแบบอยู่กันหลาย ๆ ตัว หรือหาจังหวะที่แบบว่าศัตรูเดินหลุด position มาหรือแบบ มี carry เดินหลุดแหลมมานิดนึงอะไรประมาณนี้เราอยากต้องการจะเปิด fight แล้ว damage เราถึงอ่ะเราก็อาจจะ ulti เข้าไปกลางวง fear ตัวละครอื่นๆที่มันติด fear แล้วเราก็ทำการ burst ใส่ carry ฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม แล้วก็ในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือ อย่างสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามกำลังเปิดมังกรหรือ Baron อะไรอยู่เนี่ย อันนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับผมความชำนาญในเรื่องของการกด smite เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดคนเป็น main ป่าทุกคนก็อาจจะ smite แม่นกันอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ต้องมีการผิดพลาดกันบ้างนะ เป็นเรื่องธรรมชาติของการเล่นเกมนะครับผมการ last object ได้ไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็จะมีจังหวะที่เสียได้แต่ถ้าได้มันก็จะคุ้ม แต่ทีเนี้ย อันนั้นมันเป็นเรื่องของความชำนาญแล้วก็การกะระยะเนาะในการกด smite และการ last object และคำนวณ damage แต่ทีเนี้ยผมอยากจะบอกว่า Hecarim อ่ะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่สามารถแย่ง object ได้ดีมากๆ ด้วยความที่ว่า ultimate ของ Hecarim เนี่ยมันสามารถติด fear หมู่ได้พอเวลาเรากด fear หมู่ใช่ไหมเราพุ่งเข้าไปมังกรใกล้ตายแล้วแล้วฝั่งตรงข้ามเขากำลังแบบ ตีกันอยู่เลยแล้วเราอยู่ด้านบนเนี่ยเรากด skill 3ชาร์จไว้ ulti พุ่งเข้าไปกลางวงกดแล้วก็กด smite ไปเลยนะครับผมแล้วก็ last ออกมา ประมาณนี้เนาะสำหรับ การแย่ง object ของ Hecarim นะครับผมหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ต้องการที่จะ ไปถีบหรือว่าใช้ skill 3ในการสร้าง damage เราแค่อยาก last object ให้ได้เฉยๆ เพื่อนๆก็ทำตามนี้นะครับผม กด skill 2นะครับผม ultimate ลงไปกด smite กด skill 3วิ่งหนีออกมา ประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมในการแย่ง object ของตัวของ Hecarim นะครับผมอันนี้เป็น trick เล็กๆนะก็คือผมอะเคยไปกดเจอตั้งแต่ Hecarim เข้ามาคือผมเจอหลายคนแล้วที่แบบว่าเล่นในตัวของ Hecarim แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปแย่ง object นะครับผมแล้วทำให้เราเสียจังหวะในการเล่นหรือเสีย object ไปแบบว่าที่มันไม่ควรจะเสียอะไรประมาณนี้คือแบบว่าถ้าเราเปิดได้แล้วเพื่อนตามอะไรเงี้ยมันก็ยังจะสวนแต่คือผมเจอแบบว่าคนที่เล่น Hecarim แล้วไม่ค่อยกล้าเล่นอ่ะผมรู้สึกว่าแอบไอ้นี่นิดๆนึงนะแบบว่ามันเป็นตัวละครที่แบบว่าเน้น team fight พัง fight อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ถ้าเปิดได้ก็เปิดไปเถอะครับผมถึงแม้ว่ามันจะพลาดหรืออะไรยังไงถ้าเกิดเพื่อนไม่ตามหรือถ้าเกิดเราแย่ง object ได้มันก็ยังคุ้มมันก็ยังดีกว่าเราไม่เสี่ยงทำอะไรเลย ยิ่งเป็นในช่วงของจังหวะ ท้ายๆเกมเนี่ยถ้าเราไม่เสี่ยงทำอะไรเลยเราอาจจะแพ้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเสี่ยงมาได้เงี้ยเราจะยื้อเกมหรือสวนเกมได้นะแล้วตัวของ Hecarim เป็นตัวละครที่แย่ง object ได้ดีมากๆอย่างที่พูดไปนี่ครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ skill หรือการเล่น Hecarim ขั้นพื้นฐานนะครับผมก็ตัวละคร Hecarim เนี่ยเป็นตัวละครที่ฟาร์มในเลนได้ค่อนข้างไวด้วยความที่ว่า Hecarim มี skill 1ในการฟันกวาดแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดมี skill 2ด้วยก็คือยิ่งเคลียร์เร็วเลย ข้อดีของการเล่นป่าเคลียร์เร็วก็คือมันเดินเกมได้ไวและ Hecarim มี skill 3เนี่ยที่สามารถวิ่ง gank ได้เรื่อยๆครับผมตัวไหนหลุดออกมากระโดดถีบเอาอย่างนี้เลยแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเลนไหนก็ตาม ตัวไหนหลุดก็พยายาม gank เยอะๆมี skill 3วิ่ง gank มี skill 3วิ่ง gank นะครับผมสำหรับตัวของ Hecarim เนาะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไปแนะนำเกี่ยวกับตัวละครที่สามารถแก้ทางของ Hecarim ได้แบบคร่าวๆเนาะส่วนตัวที่แบบ Hecarim ชนะทางนี้ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำเนาะยังไม่ได้ไปดูนะว่ามีตัวอะไรที่ Hecarim ชนะทางได้บ้างแต่ว่าตัวแก้ทางเนี่ยพอรู้นิดนึงนะครับผม